สวัสดีค่ะ ลูกหมูชอบถัก handmade วันนี้ลูกหมูจะมาสอนถัก สายคล้องหน้ากากอนามัยนะคะ วันนี้แบบจะเป็นแบบที่ 7 แล้วนะคะ ลายวันนี้ก็ลายง่ายๆเหมือนกันนะคะ ไหมที่ใช้ถักนะคะ วันนี้ลูกหมูจะแนะนำไหมที่ใช้ถักที่ลูกหมูมีนะคะ ก็จะมีไหม ที่เป็น เชือกฟอกนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีไหม cotton นะคะ ตัวนี้จะเป็น cotton soft นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นไหม summer นะคะ ก็สามารถใช้ถัก ได้นะคะ ลายนี้นะคะ เราสามารถ เลือกไหมตามที่เราต้องการได้นะคะ ก็ขนาดของเส้นไหมแต่ละเส้นนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์แล้วลงมือถักเลยค่ะ อุปกรณ์วันนี้นะคะก็จะมีไหมนะคะ ไหมพรมนะคะ ขนาดที่เราต้องการนะคะ ไหมนะคะ ตัวนี้จะเป็นเชือกฟอกนะคะ นี่เป็น ตัวนี้นะคะ ชิ้นงานก็จะใหญ่นะคะ เส้นก็จะใหญ่นะคะ หากเพื่อนๆต้องการสายคล้องที่ใหญ่ขึ้นมานะคะ ก็จะใช้ไหมเชือกฟอกนะคะ ลายนี้สามารถถักได้ทุกไหมนะคะ ถักขึ้นมาสวยมากนะคะ ลายจะสวยมากๆเลยนะคะ ลายเรียบร้อยนะคะ ผู้ชายก็ใส่ได้นะคะ ลายนี้นะคะ ใช้สีที่ ทึบๆหน่อยนะคะ ก็จะเป็นสีดำสีเทาอะไรอย่างนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นไหม cotton soft นะคะ ก็จะเป็นสีตัวนี้ นะคะ ขนาด4พายนะคะ ตัวนี้จะเป็นไหม summer นะคะ จะเป็น mini summer ก็คือตัวนี้นะคะ เราจะใช้2เส้นนะคะ เบอร์16 2เส้นนะคะ เข็มนะคะ ถ้าเราใช้ไหม summer นะคะ ก็ให้ใช้เบอร์ 1.3 นะคะ ประมาณเบอร์ 1 ขึ้นไปนะคะ ถ้าเราใช้2ไหมตัวนี้นะคะ ไหม เชือกฟอกกับ cotton ขนาด4พาย แล้วก็จะใช้เบอร์ 4/0 นะคะ แล้วก็จะมีสายวัดนะคะ มีกรรไกร มี ก้ามปูที่เป็นพลาสติกนะคะ ตัวใหญ่นะคะ เราจะใช้ ใส่ไหมตัวไหนก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆต้องการนะคะ ก็จะมี เข็มกลัดที่เป็นพลาสติกนะคะ หรือว่าจะเป็นก้ามปู ตัวเล็กเป็นโลหะนะคะ แล้วก็จะมีเข็มเก็บเศษไหม ตัว ก้ามปูเพื่อนๆสามารถใช้แบบไหนก็ได้นะคะ ตามที่เราต้องการนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ลงมือถักเลยค่ะ ลูกหมูจะใช้ไหมเชือกฟอกนะคะ ในการถักให้เพื่อนๆดูลายนี้นะคะจะได้เห็นลายชัดๆนะคะไหมเขาจะเส้นใหญ่นะคะ เส้นเขาจะใหญ่จะหนานะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นลายชัดๆเวลาที่ลูกหมูถักให้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอน ในการถักเลยค่ะ เราจะใช้เข็มเบอร์ 4นะคะ ตรงนี้เราจะขึ้นโซ่2นะคะ ขึ้นโซ่2แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ ตัวก้ามปูนะคะ เข้าไปก่อน ใส่ร้อยเข้าไปอย่างนี้นะคะ เราจะมาเชื่อมตรงนี้นะคะให้ รัดตัวก้ามปูนะคะ โซ่หนึ่ง เราจะหมุนชิ้นงานนะคะแล้วเราก็จะมาถัก ตรงเส้นตรงนี้ ถักสองเส้นตรงนี้นะคะที่เราจะเห็นเส้นคู่ตรงนี้นะคะ สอดเข็มนะคะ ถักขึ้นมา แบบนี้แล้วก็ ถัก x หนึ่งครั้ง หมุนชิ้นงาน เราจะเห็นหลักตรงนี้นะคะแล้วก็ แทงเข็มไปตรงนี้ นะคะแล้วก็ถักโซ่ขึ้นมาหนึ่งครั้งอย่างนี้นะคะ แล้วก็รวบหนึ่งครั้ง หมุนชิ้นงานนะคะหมุนมาตั้งแบบนี้นะคะ เราจะเห็นสองเส้นตรงนี้นะคะ แทงเข็มทะลุสองเส้นแบบนี้นะคะแล้วก็ ร้อย ถักขึ้นมา ให้เป็นสองห่วงแบบนี้นะคะแล้วก็รวบ สองหลัก หมุนชิ้นงานตั้งขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราจะเห็นสองหลักตรงนี้นะคะสองเส้นตรงนี้ แทงเข็มทะลุผ่านนะคะ แล้วก็ถัก เกี่ยวไหมขึ้นมา ให้ได้เป็นสองห่วงแบบนี้ แล้วก็รวบ หมุนชิ้นงานนะคะหมุนชิ้นงานมาแบบนี้ แล้วก็ถักร้อยเข้าไปในสองหลักนี้นะคะ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ถักขึ้นมา ให้เป็นสองห่วงแบบนี้นะคะ หมุนชิ้นงาน ถักเข้าไปในสองเส้นนี้นะคะเอาเข็มแทงเข้าไปนะคะแล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่านมา ให้เป็นแบบนี้นะคะให้เป็นสองหลักแบบนี้นะคะสองห่วงในเข็ม แล้วก็เกี่ยวผ่าน ทำเหมือนเดิมนะคะเราก็จะถักแค่ สองเส้นนะคะเอา เข็มนะคะไม่ต้องเกี่ยวไหมนะคะก็คือแทงเข็มไปในสองหลักแบบนี้นะคะมันก็จะมี3ห่วงนะคะเราก็จะถักแล้วก็ปลดให้เหลือ2ห่วง แล้วก็รวบ แล้วก็หมุน ตั้งมาแบบนี้นะคะเราก็จะเห็น ไหมสองเส้นนะคะแล้วก็ แทงเข็ม ไปในสองเส้นนี้นะคะ ปลดออกมาอย่างนี้ แล้วก็ถัก สองเส้น แล้วก็ถักอย่างนี้นะคะให้ยาวขึ้นไปให้ได้ความยาวตามที่เราต้องการนะคะก็ประมาณ20นิ้วกว่า21หรือยาวกว่าที่เรา ที่ลูกหมูกำหนดนะคะก็คือ ตามที่เราต้องการนะคะ ความยาวของสายคล้องนะคะ ถักไปเรื่อยๆเลยนะคะ เราจะทำชิ้นงานซ้ำๆนะคะ พอเราถักมาได้ความยาวตามที่เราต้องการนะคะ ลูกหมูก็จะวัดนะคะ วัดให้ได้ความยาวตามที่ต้องการก็คือ 20 นิ้วนะคะ โดยประมาณนี้นะคะ วิธีการวัดนะคะ ลูกหมูจะไม่ได้รวมกับตัวก้ามปูนะคะ ก็วัดเฉพาะสายอย่างเดียวนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการถักที่ให้ยาวกว่านี้นะคะ ก็ถักขึ้นไปเพิ่มอีกได้นะคะ ลูกหมูจะถักแค่ 20 นิ้วนะคะ พอเราถักได้ความยาวตามที่เราต้องการนะคะ เราก็จะเก็บด้วยโซ่ 2 นะคะ แล้วเราก็ตัดไหม ตัดยาวเล็กน้อยเผื่อเก็บนะคะ แล้วเราก็นำก้ามปูตัวที่สองนะคะ มาร้อยเข้าไป ตรงนี้เราจะใช้เข็มนะคะ เข็มเก็บเศษไหมนะคะ เราใช้เข็มเก็บเศษไหมเก็บเข้าไปนะคะ แบบนี้นะคะ ให้เก็บทั้งสองข้างเลยนะคะ ลูกหมูก็ถักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เก็บชิ้นงานเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไหม เชือกฟอกนะคะ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนไหมนะคะ เป็นไหมคอตตอน ไหม summer นะคะ ได้ทุกไหมนะคะ ที่คุณภาพนะคะ ที่ไหมที่มีคุณภาพดีหน่อยนะคะ ที่ไม่เป็นขนง่ายนะคะ สามารถถักลายเดียวกันได้เลยนะคะ ถ้าไหม summer ก็ชิ้นงานจะเล็กนะคะ เราใช้วิธีการถักเหมือนกันนะคะ ใช้วิธีการถักเหมือนกันนะคะ อันนี้จะไหมเชือกฟอกนะคะ เส้นก็จะใหญ่นะคะ ก็จะใหญ่ตาม ขนาดของไหมนะคะ ลูกหมูก็จะสอนลายเรียบๆง่ายๆแต่ดูแพงนะคะ ให้เพื่อนๆได้ลอง ถักนะคะ ถักใช้เองนะคะ ถักแจก หรือจะถักขายนะคะ เพื่อสร้างรายได้ให้กับตัวเองอีกหนึ่งช่องทางนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ลูกหมูก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม ช่องลูกหมูชอบถักแฮนด์เมดด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ